เรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นปัญหา แต่ก็กลายเป็นเรื่องขึ้นมา เพราะว่าชาวชุมชนคลองโยงเนี่ย ความจริงก็เป็นที่นาทำสวนที่สวย ราคาแพงอยู่ของนครปฐมนี่เอง เขาก็อยู่กันมานาน จนกระทั่งสุดท้ายโดยย่อเนี่ย ก็ได้มาถูกจัดระบบ ให้มีการเช่าซื้อจากสหกรณ์ ก็คือกรมส่งเสริมสหกรณ์เรานี่เอง เขาก็ ผ่อนส่งผ่อนชำระตามระเบียบตั้งสหกรณ์แล้วก็ผ่อนมา ใช้เงินไปเป็นล้านล้านบาทละ พอมาถึงมติครม.ปีสี่สี่ ก็ออกมาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย ถ้าเป็นที่ของสหกรณ์หรือหน่วยงานอื่นใดก็ตามเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะไปยกให้ประชาชนได้ ต้องยกให้ที่ราชพัสดุคือกรมธนารักษ์เท่านั้น คราวนี้เขาก็ผ่อนมาพอใกล้จะหมดที่จะเตรียมที่จะโอนกลับมาเป็นของรายบุคคล ซึ่งเขาผ่อนมาตามระบบเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าโอนไม่ได้ ก็ต้องโอนให้กับกรมธนารักษ์ คราวนี้กรมธนารักษ์ก็มีระเบียบอีกอันหนึ่ง ซึ่งอันนี้เดือดร้อนทั่วประเทศอยู่แล้ว ก็คือว่าธนารักษ์ไม่มีสิทธิ์เอาที่ดินให้ใคร ให้เช่าอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปรับเป็นค่าเช่า ทั้งที่เป็นสิทธิของเขาที่เขาควรจะได้รับโอกาสในการมีที่ดินเป็นตัวของเขาเองเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาจะต้องมาเช่าจากกรมธนารักษ์ แล้วก็จากที่เขาเคย รู้สึกจะตกประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น มีค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่ค่าใช้จ่ายยังไม่สำคัญเท่ากับว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิ์เขา ทำไมจึงเอาสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับเนี่ยกลายมาเป็นการเช่า โดยไม่มีที่มาที่ไปเลย ชาวบ้านที่นี่นึกภาพคนแถวในเมืองนะ ไม่เคยต่อสู้ ไม่เหมือนอีสาน ไม่เหมือนเหนือ ที่มีการมาชุมนุมกันบ่อยๆเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยชาวบ้านจะตกใจว่าจะทำยังไงดี แล้วก็พอดีมีอาจารย์มหาวิทยาลัย ซึ่งท่าน มีความรู้เรื่องสิทธิ์แล้วก็รู้จักกับพวกเราด้วย ก็มาปรึกษากัน อาจารย์อยู่จุฬานะคะ ก็พากันเราก็เข้าไปร่วมประชุม ก็ใช้อำนาจของกรรมการสิทธิ์ ก็เรียกกรมส่งเสริมมา เรียกใครต่อใครมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็บอกทำไม่ได้ระเบียบมันล็อกไว้หมดอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ตรวจสอบแล้วเราบอกว่าชาวบ้านเขามีสิทธิ์เต็มที่ของเขานะ เพราะฉะนั้นการกระทำของคุณเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์ ก็เป็นการให้กำลังใจชาวบ้านอย่างมากทีเดียว เพราะจากเดิมที่คิดว่าไม่มีทางสู้อันใดแล้ว แล้วก็ไม่เคยชินกับการต่อสู้ พอดีก็มีกระแสการเคลื่อนไหวของทั่วประเทศ ขายแนวคิดเรื่องของโฉนดชุมชน แล้วก็ผลักดันให้ทั่วประเทศเนี่ยเกิดเป็นโฉนดชุมชนขึ้นมาหลายพื้นที่ นับเป็นร้อยชุมชน ชุมชนเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรียกร้องโฉนดชุมชนอย่างง่ายๆ ต้องเป็นชุมชนที่เขามีความตื่นตัว มีความเป็นอองค์กรร่วม เพราะโฉนดชุมชนเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นโฉนดเฉพาะตัว เป็นใบโฉนดรวมกันหมดทั้งชุมชน พี่น้องคลองโยงเนี่ยก็เกิดความรู้สึกว่าที่ของเขาเนี่ยยิ่งละเอียดอ่อนมาก เพราะว่าถ้าแยกเป็นโฉนดของใครของมันเนี่ยที่มันใกล้เมืองมากอยู่นครปฐมนี่เอง ก็จะทำให้ถูกขายทอดตลาดไปเอ้ยถูกขายไปให้กับคนนอกพื้นที่ เพราะความเป็นชุมชน ความเป็นพื้นที่เกษตรที่เอ่อเป็นสวนผักสวนนาเอ้ยที่นาอะไรอย่างดีจะหาย เขาเต็มใจที่จะขอเป็นโฉนดชุมชน พี่ยังได้ไปชี้แจงสิทธิ์ให้เขาฟังเลยว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นโฉนดรายบุคคลนะ แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจเองอย่างเข้มแข็งของเขาว่าเขาพร้อมใจกันจะเป็นโฉนดชุมชน แล้วก็เนื่องจากเรื่องของเขานี่มันง่าย มันไม่ต้องไปพัวพันกับกรมป่าไม้กรมอุทยาน พวกนั้นเนี่ยเสียงแข็งแล้วไม่ยอมให้โฉนดชุมชนสักรายเดียวกับพื้นที่ที่อยู่ในป่า แต่ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าความเป็นมามันชัดเจนแล้วว่ามันเป็นสิทธิของเขา แต่เมื่อเขาเต็มใจจะขอเป็นโฉนดชุมชน ก็ทำให้รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ช่วงนั้นก็มามอบโฉนดชุมชนให้ก็ทำพิธีกันใหญ่โต เดี๋ยวนี้เขาก็ยังคงความเป็นชุมชน แล้วก็คนมาเรียนรู้ดูงานกลายเป็นพื้นที่เกษตรที่ ที่พัฒนาขึ้น